ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงเศษของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เราได้เดินทางมาถึงที่สถานีรถไฟประมาณเที่ยง จากนั้นก็เดินเข้ามาที่นั่งรถนะนั่งรถอุทยานต่อเข้ามา 40 นาที ก็มาส่งที่อุทยาน มาถึงอุทยานก็ประมาณเกือบบ่ายโมงเที่ยงเสร็จเที่ยงครึ่งนะ จากนั้นก็เข้ามาในตัวอุทยานเนี่ยในอุทยานประวัติศาสตร์มาชูปิชูแห่งนี้ที่เป็นมรดกโลกนะตอนนี้ผมนั่งอยู่ตอนนี้บ่าย 2 โมงเศษ ที่นี้เข้าเป็นรอบๆนะครับ รอบของเราคือรอบเข้าตอนบ่ายโมง แล้วก็จะจบรอบประมาณบ่าย 2เศษ จากนั้นรอบต่อไปก็จะเข้ามาเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งหรือบ่าย 3 โมง เพราะฉะนั้นตอนที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยทั้งข้างล่างข้างอะไรไม่มีคนขึ้นมาเลยนะมีแต่ผมคนเดียวที่นั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้เดินเข้าไปถึงข้างในนะผมจะกลับเข้ามาย้อนทางเดิม เพราะฉะนั้นจึงไม่สวนกับผู้คน สวนถึงข้างในนะเดินเข้าไปข้างใน จากนั้นก็จะเดินออกไปทางด้านล่าง เพื่อออกไปสู่ทางออกอุทยานเนี่ยทางด้านล่างที่เห็นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยนั่งชิวๆมองอุทยานหรือว่ามรดกโลก มาชูปิชูแบบเดียวดายคนเดียวเพราะคุณวิออกไปก่อนแล้วนะเหตุที่ผมไม่ได้เข้าไปเพราะคุณวิเขาบ่นไม่ไหวเขาต้องกลับไปก่อนผมก็เลยต้องออกมาตามเขา จากนั้นผมก็เลยขี้เกียจเข้าไปแล้วเห็นจุดตรงนี้ไม่มีใครนั่งอยู่ ผมก็เลยมานั่งจิบนี่ฮะอินคาโคล่านะอินคาโคล่าขวดนี้ ราคา 6 เหรียญของที่นี่ก็คือประมาณ 60 บาทนะเนี่ยมีคนเดินขึ้นไปก็เลยอยู่เท่านี้เอง นอกนั้นคนที่เดินขึ้นไปไม่มีแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีแต่เจ้าหน้าที่คนเดียวที่ขึ้นมาตรงนี้นะแล้วอ๋อเหรอโอเคเจ้าหน้าที่เขาก็งงว่าเอ๊ะผมมานั่งทำไมอยู่เดียวคนเดียวตรงนี้ แต่มันปลีกวิเวกวังเวงดีมากครับท่านผู้ชมเนี่ยคนไม่ค่อยหนาแน่นนะวันที่เรามา แล้วก็มีฝนตกพรำๆเล็กน้อยนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่คนก็จะเดินเข้าไปถึงด้านใน เขาบอกว่าการสร้างที่ได้เอาหินนะครับ ไปประกบแล้วก็สร้างขึ้นมา แต่แปลกครับ มันทำให้เกิดความแข็งแรงขึ้นมาก อยู่มาเป็นพันๆปีนะครับ ไม่ว่านานแค่ไหนจะมีแผ่นดินไหวขนาดไหน หินพวกนี้ก็ไม่สลายออกจากกัน ไม่แยกออกจากกัน ก็ยังเกาะกลุ่มกันเป็นลักษณะที่เป็น ตัวกำแพง มีเป็นห้องๆ เป็นชั้นๆ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยข้างหลังคือเทือกเขาแอนดีสนะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตาความเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเขาคงเดินขึ้นมา ทักทายกับผม ผมก็จะให้ความทักทายกับเขาเช่นกัน ว่าผมมาจากประเทศไทย และเป็นหนึ่งเดียวที่นั่งอยู่ตรงนี้ ชมมาชูปิชูด้วย วิทยานที่ซาบซึ้งตรึงใจกับมรดกโลกชิ้นนี้ ที่อยู่ถึง คนละทวีปโลกที่ผมอยู่ นะถ้าระยะทางห่างจากประเทศไทยที่มาถึงที่นี่ก็ เกือบ 30,000 กิโลเมตรนะครับ เรานั่งเครื่องมาเวลาเกือบ30 ชั่วโมงทีเดียว โดยมาต่อเครื่องที่โคลอมเบีย นะ ผมก็จะอยู่ที่นี่จนถึงเวลานัดหมายก็คือบ่าย 2:45 แล้วผมก็จะลงไป เพื่อทานข้าวเที่ยง อยู่คู่กับคนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่นะฮะ วันนี้ผมจะกราบลาท่านเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เราไว้พบกันใหม่ ที่มีโอกาส นี่คือมาชูปิชูประเทศเปรูครับ โอเค